ประทุนสภาเราโลภตัตลอดกานไปหายกานเมืองก็คุณค่าก็คุณสมบัติผมเนี่ยบล้วขวามือก็ที่กรุณาให้ทางผู้แทนพ่านการเมืองตัวแทนค่ะเจอแล้วนะจะได้ไม่ไม่เสียวเวลามากนะครับขอขอให้แลนสไลด์ของคุณครับ นี่มามาุเนะครับขอเชิญยืนเลยครับท่านก็เห็นมาะเหผลไม่เห็นด้วยมกันเหีนมาเุผลเสนหน้รูปแบบเกเกที่สดงความคิดเห็นคเพราะเราการแบ่งเของตนั้นเนี่ยพื้นที่ไม่ต่อเนื่องประการแรกประการที่สองประชากรไม่สัมพันธ์กัน ับมีส่วนได้เสียระหว่างผู้สมัครเดิมและผู้สมัครใหม่ฉะนั้นแล้วถ้าเราจะแบ่งใหม่เนี่ยให้พื้นที่ต่อเนื่องยกตัวอย่างเขต5อํเอาเภอการมาลาใสยไม่ต่อเนื่องกับนามวดนอนจันรอบคำหรือวยทุ่มมันมีวิธีการที่จะแบ่งเป็นสัดส่วนถ้าเราขีดตารางเหมือนผ่าแตงโมจะไม่มีใครมีส่วนได้เสียพื้นที่ต่อเนื่องจะมีผลต่อ การบริหารจัดการหรือการช่วยเหลือที่น้องประชาชนในหนึ่งผู้แทนผู้สมัครหนึ่งคนก่อนแสนห้าหมื่นโดยประมาณแต่ที่น้่ที่แบบที่สำรวจครั้ดแรกาคทหารลแล้วจํานวนสมาที่มีมันจะมีแสนหกเศษเศษเล็กๆตัวเลขตัวไหนก็จะประมาณนี้แต่ที่กรกตแบ่งไว้ทั้งสามรูปแบบจะมีแสนห้าบ้างแสนหกบ้างและก็พื้นที่ที่พมโงดูที่จะยอะเอาพื้นที่เดิมที่มีการตั้งผู้ สมัครสอสที่้ครอบครองอยู่ฉะนั้นผู้สมัครหน้าใหม่ย่อมไม่แล้วกับเป็นธรรมถ้าสามารถที่จะแบ่งให้มันพื้นที่ต่อเนื่องทุกเขตมาสามารถทำได้ต่อประชากรแสนหมเศษนะครับความคิดเห็นนี้ผมแสดงไว้ตั้งแต่วันที่สามวันแรกที่ท่านประกาศออกมาขอบคุณมากครับระบุให้ว่าให้ผู้ริการนักนานจะทํารูปแบบการแบ่งเขตเป็นมีจำนวนรัษฎรที่ประกาศในสุดท้ายก่อนที่จะมีการเลือกตั้งครับโยมี้นที่ติดต่อกันการคมนาคมสะดวก อย่างน้อยสามรูปแบบแล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้พรรี่น้องประชาชนร,ร,รับทราบในเระยะเวลากำลังศึกษาไคือในวันที่13นี้ทีนี้ในเรื่องของสามรูปแบบนี้ถ้าหากว่ามีทางของ,งท่านผู้สมัครหรือผู้แทนทำการเมืองหรือประชาชนในพื้นที่ในประเทศอาจจะไม่โดนใจอย่างที่ต้องการท่านก็สามารถครับเสนอแนะรูปแบบแบ่งเขตโน้มเหนือแต่นี้ก็ได้นะครับซึ่งทางสำนักงานกรกตจังหวัดก็จะรวบรวมความคิดเห็นของท่านทั้งหมดครับให้คณะกรรมการได้โปรดที่นายท่านหนึ่งเพราะว่า อำนาจในการเปลี่ยนตั้งเป็นเป็นอำนาจของคณะกรรมการการด้งนหนึครับสำนักงานกรทอนจังหวัดสุขัรหวัดเป็นหน่วยงานทางพุรกงานหน่วยงานหนึ่งนะครับที่ทํางานภายใต้การงานจัดการหรือของคณะกรรมการการตั้งนะครับเพราะฉะนั้นขอเรียนว่าท่านสามารถเสนอแนะนอกเหนือจากรูปแบบที่มีอยู่สามรูปแบบได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับท่านว่าข้อมูลท่านจะจากไหนท่านสามารถไปติดต่อขอข้อมูลจากนประชากรที่ได้ที่สำนักทะเบียนทุกสำนักทะเบียนนะครับติดต่อได้ทั้งนี้เพราะว่ากองรอก็ ของข้อมูลจากท่านผบุกงาเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าถือว่าเป็นนายทะเบียนตามกฎหมายครับขอบคุณภาพหน้นาการจัดไกลกับกรกตออกิกแก่